จั๊กจั่นอคัมย์สิริเริ่มหัดเดินใหม่ หลังจากที่นางเอกสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริเมื่อช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 2 ที่เริ่มเดิน ซึ่งล่าสุดสาวจั๊กจั่นเผยภาพขณะที่เธอเริ่มหัดเดินอีกครั้ง ก่อนจะเขียนเล่าความรู้สึกว่า ตอนนี้ฝึกออกแรงกดหัวเข่า เนื่องจากหัวเข่ายังงอมาก ไม่ว่าจะนั่งหรือยืนหัวเข่าก็ยังกดลงกับพื้น หรือผนังได้ไม่สุด รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนขาแข็ง ขนาดพยายามออกแรงกดเข่าจนตัวเกร็ง หลังตึงเส้น แต่แรงกดกลับไม่ค่อยมีเฉยเลย แถมยังแอบจี๊ดๆเป็นจุดๆ ตอนออกแรงกดเข่าอีก ที่สำคัญที่สุดคือต้องฝึกสติ เตือนตัวเองให้บาลานซ์น้ำหนักลงสองข้างให้เท่ากัน ห้ามกลัว ไม่งั้นจะไม่กล้าลงน้ำหนักเต็มๆสักที เดี๋ยวไม่หาย แล้วจะกลายเป็นคนเดินกระหยอกกระแหยะ ขาไม่เท่ากัน จะว่าไปฝึกยืดสุดยังขนาดนี้ ถ้าฝึกงอสุดจะขนาดไหน ไม่อยากจะคิดภาพเลย แต่อย่างไรก็ตามต้องสู้ต่อไป ใจสู้ขนาดนี้รับรองหายเร็วชัวร์ ซึ่งหลังจากที่เข้ารับดูแลไปเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว โดยมีสาเหตุมาจากการพลาดท่าคิวบู๊ในกองละคร พลอยส่งผลกระทบให้ใช้ชีวิตไปแล้วนั้น นักแสดงสาวที่มากฝีมืออย่างสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริก็ได้อัปเดตการดูแล ด้วยการทำกายภาพโดยการเดินในน้ำ และเข้าพบกับคุณหมอให้แฟนๆที่ติดตามได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดจั๊กจั่นก็ได้โพสต์ภาพขณะที่ตนกำลังฝึกเดินลงน้ำในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความว่า เข้ามา 6 อาทิตย์แล้ว ถึงเวลาเริ่มฝึกเดินลงในน้ำหนัก ฝึกใช้ไม้เท้าข้างเดียว แต่ขายังไม่ค่อยมีแรง ไม่น่าเชื่อเลย แค่ไม่ได้ลงน้ำหนัก 6 อาทิตย์ ขาอ่อนแรงขนาดนี้ได้ยังไง นี่ขนาดไปซ้อมเดินในน้ำมาหลายรอบแล้วนะ สู้ต่อไป ซึ่งหลังจากที่สาวจั๊กจั่นได้โพสต์ภาพ พร้อมข้อความดังกล่าวไปแล้วนั้น ต่างก็มีบรรดาเพื่อนพ้องและแฟนคลับ เข้ามาส่งกำลังใจให้ และขอให้นักแสดงสาวนั้นอาการดีขึ้นในเร็วพลัน ตอนนี้ถือว่ากลายเป็นเจ้าสาวอีกคนไปแล้วสำหรับนางเอกสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ หลังจากแฟนหนุ่ม เควัฒนา เจริญศักดิ์วัฒนาทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัว ตลอดจนเพื่อนสนิทรวมไปถึงแฟนๆของนางเอกสาวด้วย อย่างไรก็ขอให้หายไวๆนะคะสาวจั๊กจั่น